ไม่ไหวไหม
โอ้โหทำไมแรงแรงเยอะจังเลย หาแว่นแก้วเบาๆ
ไป
เบา หาแว่นแก้วก่อน
ไป
ไป
หลวงพี่
โอ้
หลวงพี่มาแล้วหลวงพี่มาแล้ว
เอ้า โอ้โห เจ้าบัว
ไปดึงไป
เจ้าเบนด้วยมานี่สิ
เป็นดึงไป
มานี่เลย
ครับหลวงพี่
ยังไงเราอะฮะ
เฮ้ยทำไมเนี่ย
หลวงพี่ เนี่ย
เออ
ยังไงพายเบน บอกว่าไปไม่นาน
ครับ
หายไปพักใหญ่เลยมันยังไงกัน ไปไหนกันมา
ก็พี่บัวช้าอยู่ด้วยอู้ก็ระเบื่อ
น่ะ
พี่บัวช้า
ครับ
ไปทำอะไรมาช้าฮะ
ดูผู้หญิง
ดูผู้หญิง
นั่นไง
โอ้หลวงพี่ในป่าในดงมีผู้หญิงที่ไหนให้ดูล่ะเคืองอะสิไม่ชวนใช่ไหมล่ะ
อ่า
ชวนก็ไม่ไป
อยู่ในผ้าเหลืองแท้ๆเลย
นี่
อยู่ในผ้าเหลืองก็โกหกได้เหรอครับหลวงพี่
ไหนอะ ไม่โก้อะไรวะเนี่ย เว้น
หลวงพี่
อ่าหลวงพี่
หลวงเห็นเห็นนรกเป็นแค่ชื่อน้ำพริกซะแล้ว
นี่อย่ามานอกเรื่องอย่ามากบเกลื่อน
อ่า
มันยังไงกันบอกว่าไปไม่นานไง
ไม่นานหรอก
ในป่า
แล้วไหนล่ะของ
หลวงพี่
เอามาให้ฉัน
ไม่มีเลยหลวงพี่
ฉันอะไรหรือยังครับ
อะไรนะ
หลวงพี่ได้ฉันอะไรหรือยัง
ถามว่าฉันอะไรหรือยัง
ใช่ครับหลวงพี่
ถ้าหลวงพี่รออยู่ป่านนี้หลวงพี่ก็ มรณภาพไปแล้ว
น่ะ บอกแล้วไม่ต้องรีบมาหลวงพี่เขายังไม่มรณภาพหรอกนะ
เขาประชดนะ
อ๋อเหรอ
เออ
หลวงพี่ครับ
นอนนอน
บัวง่วงแล้วอ่ะนอนดีกว่าครับเดี๋ยวบัวตื่นแต่เช้าเลยพรุ่งนี้ต้องเจอผลไม้แน่นอนเพราะ
นอนหลวงพี่
อ่ะ
ว่าตอนนี้มันมืดแล้วในป่ามันมืดมองไม่เห็นอะไรเลยครับหลวงพี่
ก็ดีแล้วอีกไม่ไกลก็คงจะเข้าเชียงใหม่เดี๋ยวจำวัดกันซะที่นี่เลย
ครับหลวงพี่
เออไปยังไงกันดีอ่ะ
นอนนะเนน
จะมานอนเลย
อย่าพูดนะ
อืม
อ่ะ
นี่เออนี่อึ๊บ
ขอบคุณครับ
นอนแล้วนะ
อุ้ย
เอออ่ะ นอนนอนลูก
เดี๋ยวบัวปลุกเองครับหลวงพี่
นอนเลย
หลวงพี่พายเพชรน่ะไม่ได้คิดอะไรก็ หลับไปแล้วนะครับตอนนี้ เหลือแต่สามเณรพลายบัวครับ พลายเพชรก็หลับ เจ้าพลายอะไรก็หลับครับ สามเณรพลายบัวเริ่มออกอาการแล้วครับ
อย่าอย่าทำบัวเลยบัวกลัวแล้ว
เหมือนจะทำให้หลวงพี่พายเพชรรู้สึก
อย่า บัวตัวบัวไม่รู้อย่าทำบัวเลย
ตื่นขึ้นมา
ไปอะไร เดี๋ยว เจ้าบัวเป็นอะไรไปแล้ว
อย่าหลวงพี่หลวงพี่ช่วยบัวด้วยหลวงพี่ช่วยบัว
บัวบัวเดี๋ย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 ว
บัวเป็นไร
ด้วย ช่วยบัวด้วยหลวงพี่
บัวตาเป็นไรบัว
บัว
โอ้ยหลวงพี่ช่วยบัว
บัวเป็นไร
เดี๋ยว
ด้วย
บัว เด็ก
ดูดูพี่เขาได้เป็นอะไรเนี่ยลูก
ยิ้มทำไม
เดี๋ยว
ยิ้มทำไมเนี่ยเดี๋ยวเสื้อมา
หลวงพี่ หลวงพี่ช่วยบัวด้วยบัวขอโทษบัวไม่รู้
เดี๋ยวบัว
บัวกลัวแล้วบัวกลัวแล้ว
เดี๋ยว บัว หลวงพี่อยู่นี่แล้ว เป็นอะไรเนี่ย
หลวงพี่อย่าทำเลยอย่าหลอกผู้หญิงเลยหลวงพี่มันบาปหลวงพี่
เฮ้ย
โอ
โอ้
้
หลวงพี่ทำไมยังไม่หยุดอีก พอได้แล้วหลวงพี่
ขนาดมองขนาดนี้ยังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย
อย่าทำเลย
ไม่เกี่ยวเว้ยกำใครกำมันเว้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นอนก่อน
ไอเนี่ยเขาเข้าใจละเมอ ออกกับมันทีไรอย่างนี้ทุกที
เอ้า
บัว เดี๋ยว เป็นอะไร
หลวงพี่ช่วยบัวด้วยบัวบัวหนาว หนาวทั้งตัวเลยครับหลวงพี่
จะช่วยดีไหม
ช่วยที่
ช่วยนะครับหลวงพี่
เป็นยังไง
เดี๋ยว ตัวร้อนไหมเนี่ย เฮ้ย
ตัวไม่ร้อน
ตัวก็ไม่ร้อน
นะ
และเป็นไข้หรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่า
แต่ว่าตัวไม่ร้อน
ครับ
ไข้ไม่มี อาการแบบนี้ หรือว่าเจ้าบัวมันจะแสลงผ้าเหลืองเสร็จแล้ว
น่าจะใช่ครับ
แสลงพระเหลือง
ใช่
ใช่ครับหลวงพี่
แล้วทำยังไงหลวงพี่ต้องสึกไหมเนี่ย
แล้ว
อาการแบบนี้มีทางเดียวเลยก็คือว่าต้องสึก
โอ้โหเข้าทางเขาเลยคนนี้
เอาอย่างนี้
เอาเอา
เดี๋ยวหลวงพี่จะสึกให้แต่ว่าถ้าหายเมื่อไหร่ก็ต้องกลับมาบวชเหมือนเดิม
ครับหลวงพี่
ได้
มามามาตั้งใจให้ดี
ครับหลวงพี่
พายอะไรช่วยหน่อย
ไม่ช่วยอะไรแล้ว
มาช่วยจับช่วยอะไรหน่อยที่เรา
คนสึกแท้ๆ
มา
และแล้วหลวงพี่พายเพชร ก็ทำการศึก
ตั้งใจนะบัวนะ
สามเณร พลายบัวผู้เป็นน้อง
ไม่เป็นไรสึกไปก่อน
ไปหาแว่นแก้วกัน
เดี๋ยวถ้าหายแล้วค่อยบวชใหม่
ศึกแล้ว ครับพี่ ไปหาแว่นแก้วกัน
บัว บัว
ครับ
หายแล้วเหรอ มาบวชต่อ
นั่งเลย
ยังไม่หายครับหลวงพี่
มึงนั่งเลย
ยังไม่หาย
ยังไงฮะ
ครับหลวงพี่มันยังเป็นอยู่เลย
ถ้าหายแล้วต้องบอกเลยนะ
ครับหลวงพี่ตอนนี้ยังไม่หายหรอก
งั้นนอนพักผ่อนไปก่อน โอ้อาลุกอ่ะนอนตรงนี้โอเค อ่ะนอนนอน เอออ่ะ นอนเลย
ครับหลวงพี่
และแล้วหลวงพี่พายเพชรสามเณรพายเพชร ก็หลับ เหลือแต่พลายบัวครับ <coughs> ปลุกเจ้าพายอะไรนะครับตอนนี้
ตื่นยากจัง
อื้อหือ
อะไรเนี่ย อะไร
ไปหาแว่นแก้วเป็นเพื่อนหน่อย
นั่นไงสึกแล้วเป็นอย่างเงี้ยไม่น่าเลย
ไม่ได้เป็นเณรแล้วอ่ะ
โอ้
นะไปเป็นเพื่อนหน่อย
พี่พี่อยู่เนี่ย
ไปแป๊บเดียว
ไม่เอาไม่ไปอะ
นะ งั้นไปคนเดียวก็ได้
ไปไม่ได้ ไปคนเดียวอยู่เนี่ยก็โดนว่าอีก
งั้นรีบไปรีบมา
เอาไปไปไป เอาของดีไปด้วย
เดี๋ยวไว้ก่อน อยู่ในย่ามของดีอยู่ในย่าม
เตรียมจะหนีครับก่อนที่จะไป
หลับปะน่ะ
หลับตากระต่าย
หวังจะเอาของดีของหลวงพี่ที่อยู่ในย่าม อย่าเสียงดังครับ
ดังอยู่คนเดียว โอ้โห กุญแจรถหลายคันจัง คันไหนที่สตาร์ทไว้อะ
ไม่ไม่มี
ฮะ
หลวงพี่เดินกำลังขึ้น
อ๋อ
เขาก็แบบว่าเขา
เอาไปไหมกุญแจรถ
นะ
เผื่อต้องใช้
เออไม่ไม่ต้องหรอก
เอา สายสิญจน์กับข้าวสาร
อ่า
ล้วงสายสิญจน์กับข้าวสารในย่ามของหลวงพี่ ใส่ไปในย่ามของตัวเอง
อย่าไปหยิบสมองเนนก็ <laughs> หยิบให้ดี เฮ้ยฟ้าฟื้นอยากฟ้าฟื้น
ลองยกดาบ ลองดู
สิ่งที่ต้องการอีกอย่างคือดาบฟ้าพื้น พยายามดึง
เอ้ยพี่มาช่วย
ไม่ขยื่นเลยครับ
เอ้ยทำไมยกไม่ขึ้นนะ
เนนนอนทับมาเลย เร็วๆช่วยหน่อย ลองดู
เฮ้ย
อือ เออ
ออกแล้ว
สุดแล้วเหรอ
สุดแล้ว
ไปไปไม่เป็นไร
ไปไปไป
แค่นี้ก็พอแล้ว รีบไปรีบกลับ
ในเมื่อไม่ได้ก็ไม่เอา
ไปก่อนนะครับหลวงพี่ค่อยเจอกันครับ เร็ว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 
มึงไม่หยิบโทรศัพท์
เวลาผ่านไปครับ
ไม่หยิบโทรศัพท์หลวงพี่มาสักเครื่อง
ใกล้สางเสียงไก่ก็เริ่มขัน
พี่ สองคนนั้นหนีไปแล้ว สองคนนั้นหนีไปแล้ว
ใครใครไปนะลูก
สองคนนั้นหนีไปแล้ว
โลงสอน เจ้าบัวหนีไปแล้ว เจ้าบัว เอ้าไปอะไรเดี๋ยว
ตื่นมาไม่เห็นน้อง
ไปเร็วลูกไป
พลายบัวพร้อมด้วยพลายอะไรนะครับพี่น้อง
ตามก่อน บัวกลับมาก่อน
อารางวัลหน่อยหนูท่านั้นนี้เดี๋ยว
ลูก